สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสาธารณสุขสร้างสุข ซึ่งเป็นรายการที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยดิฉัน จุฑารัตน์ รักประสิทธิ์ อาจารย์จากกลุ่มสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ สำหรับสาระความรู้ดีๆ ที่ดิฉันจะมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ ก็จะเป็นการพูดคุยกันในเรื่องราวที่ใกล้ตัวของทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ โดยดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ ทุกท่านจะได้รับประโยชน์ค่ะ หรือว่าอาจจะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยค่ะ ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในช่วงฤดูฝน คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคงจะมีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ากันอยู่เป็นประจำในทุกๆวัน ถูกต้องใช่ไหมคะ และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทุกท่านใช้ในแต่ละวันค่ะ ทุกท่านใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างคะ อาจจะเป็นโทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น เตารีด หรืออาจจะเป็นกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าใช่ไหมคะ ที่ที่ฉันพูดไปเนาะ น่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้มีการใช้งานกันแทบจะทุกๆท่านนะคะ ดังนั้นค่ะ ในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อให้เกิดความปลอดภัย นอกเหนือจากการที่เราอ่ะจะต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธีแล้วนะคะ ยิ่งในช่วงฤดูฝนค่ะ เรายิ่งต้องเพิ่มความใส่ใจเป็นพิเศษ ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นด้วย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยตามมานะคะ ดังนั้นค่ะ ในวันนี้ค่ะ ดิฉันจึงมีข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัย มาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งข้อมูลค่ะจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้แจ้งประกาศว่าประเทศไทยของเราค่ะ ก็ได้สิ้นสุดฤดูร้อนแล้วนะคะ และณตอนนี้ค่ะ ก็คือเป็นฤดูฝนเนาะ ซึ่งประเทศไทยเราค่ะ เข้าสู่ฤดูฝนเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ดังนั้นนะคะ ก็อย่างที่พวกเราเห็นกันนะคะ ก็คือมีฝนตกชุกอยู่ทั่วไปเลย และนะคะ โดยทั่วไปเนาะ ถ้าหากว่าเราพูดถึงฤดูฝน หรือว่าเราพูดถึงการที่ฝนตกค่ะ ดิฉันเองก็มีความเชื่อว่า คุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ย จะต้องนึกถึงการที่ฝนตก แล้วนำมาสู่อุบัติเหตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุบัติเหตุบนท้องถนน ใช่ไหมคะ หลายท่านเนาะอาจจะคิดว่าพอฝนตกแล้วค่ะ เนื่องจากฝนเนี่ยทำให้สภาพถนนเนี่ยลื่น ดังนั้นน่าที่จะตามมาด้วยอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดได้ง่ายขึ้น หรือว่าเกิดมากขึ้น กว่าฤดูกาลอื่นๆ หรือในขณะเดียวกันค่ะ ฝนที่ตกทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นระหว่างที่กำลังขับขี่อยู่เนี่ยไม่ดี แล้วก็นำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุในที่สุดใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ อาจจะนึกไปว่าเอ๊ะ ในช่วงของฤดูฝนหรือว่าการที่ฝนตกเนี่ย น่าจะทำให้เกิดโรคระบาดมากขึ้น เพราะว่าหรือว่าเนื่องด้วยสภาพแวดล้อมเนี่ยเอื้อต่อการระบาดของโรค ตัวอย่างอย่างเช่นกลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจ หรือว่าโรคระบบทางเดินอาหาร แต่ยังมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ที่วันนี้ค่ะ ดิฉันอยากจะชวนทุกท่านพูดคุยแล้วก็ขยายความในประเด็นนี้ให้มากขึ้น ก็คืออันตรายในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ คือโดยทั่วไปนะคะ ก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยมีมีความเข้าใจอยู่แล้วเนาะว่าในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องมีแนวปฏิบัติที่เหมาะสมหรือว่าเข้าใจว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า จะต้องมีวิธีการใช้งานอย่างไรใช่ไหมคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ ด้วยฤดูฝนเนี่ยมันมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาเนาะตรงที่ฝนตกนะคะ อาจจะทำให้ตัวเราเปียก หรือว่าอาจจะทำให้พื้นที่บริเวณโดยรอบบ้านของเราเนี่ยเปียก หรือว่ามีฝนสาดอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งนั้นนะคะจะทำให้ในการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยมีข้อควรต้องพิจารณาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะมาคุยกันต่อถึงอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจตรงกันก่อนนะคะว่าคำว่าอุบัติเหตุเนี่ยหมายถึงอะไร อุบัติเหตุหรือคำภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือคำว่า accident ค่ะ จะหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดการณ์ หรือว่าเราไม่ได้มีการวางแผนใดๆเอาไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ แต่พอเกิดขึ้นแล้วค่ะ มีผลกระทบ ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อบุคคลนะคะ หรือมีผลกระทบต่อทรัพย์สินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับบุคคลเนี่ยอาจจะทำให้บุคคลเนี่ยได้รับบาดเจ็บ เกิดความพิการ หรือว่าร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ในขณะที่กรณีนะคะที่ส่งผลต่อทรัพย์สินค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่น อาจจะทำให้ทรัพย์สินเสียหาย ซึ่งอุบัติเหตุนะคะ ที่พบว่าเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝน ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ก็คือเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในขณะที่บริเวณนั้นมีน้ำท่วมค่ะ หรือมีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เปียกน้ำ หรือแม้กระทั่งกรณีที่มีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในขณะที่ตัวเปียก ถ้าหากว่ามีการสัมผัสกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ในขณะที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ โดยที่เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นเปียกน้ำ หรือว่าตัวเราเปียกน้ำค่ะ อาจจะทำให้เกิดไฟดูดได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ที่ประเทศไทยของเราอะค่ะ เคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่นะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างเหตุการณ์เมื่อครั้งน้ำท่วมในพื้นที่หลายๆจังหวัดในประเทศไทยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะ ก็พบว่ามีรายงานผู้ประสบเหตุนะคะ ถูกไฟดูดจำนวนมากค่ะ แล้วก็มีรายงานในส่วนของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ เราจะพูดคุยกันต่อถึงอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็คือแนวปฏิบัติ แนวปฏิบัติเพื่อจะนำมาสู่ความปลอดภัยนะคะ ซึ่งก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ได้มีความปลอดภัยจากการที่ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยเฉพาะใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าในช่วงฤดูฝน ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้อะค่ะ อาจจะเปียกน้ำ หรือตัวเราอะค่ะ อาจจะเปียกน้ำนะคะ ดังนั้นนะคะ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องที่สำคัญค่ะ เพื่อนำไปสู่แนวปฏิบัติที่ปลอดภัยเนี่ย สามารถแบ่งออกได้สองประเด็นหลักๆด้วยกันนะคะ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือความพร้อมของตัวเราค่ะ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือความพร้อมในการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆค่ะ สำหรับตัวเรานะคะ ยกตัวอย่างให้เข้าใจได้ง่ายๆเลยก็คือตัวอย่างอย่างเช่น เราเนี่ยจะไม่เปิดสวิตช์หรือว่าเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าในขณะที่ตัวเปียก หรือในขณะที่เราอยู่บนพื้นที่เปียกนะคะ ง่ายๆก็คือเราอ่ะจะต้องไม่แตะเครื่องใช้ไฟฟ้าในขณะที่ตัวเปียกค่ะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย และในส่วนของความพร้อมในการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนแบบนี้ค่ะ ควรที่จะต้องมีการดำเนินการสำรวจอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ปลั๊กไฟเอ่ย สายไฟเอ่ย อยู่ในสภาพที่เหมาะสำหรับการใช้งานหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ที่ถ้าหากว่ามีการใช้งานนอกบ้านเนี่ย ก็จะต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะว่า เอ๊ะ อย่างวันก่อนหน้านั้นนะคะ ฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ เราเก็บไว้ในพื้นที่ที่ฝนสาดเข้ามาถึงหรือเปล่า เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นเนี่ย เอ่อ เปียกชื้นไหมนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ที่ฝนสาดถึงได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ก็คือในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแหละ ที่จะต้องมีการตรวจสอบสภาพ ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น สายไฟค่ะ สายไฟอยู่ในสภาพชำรุดหรือเปล่า หรือว่ามีชิ้นส่วนใดอุปกรณ์ใดที่มันมีความผิดปกติไปนะคะ จะต้องมีการตรวจสอบค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยได้ในขณะที่เรากำลังใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า และก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ดิฉันขอฝากข้อแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุค่ะ ซึ่งนะคะถ้าหากว่ามีกรณีที่เราเนี่ยไปพบเห็นผู้ประสบเหตุถูกไฟฟ้าดูดนะคะ ทุกท่านอย่าเพิ่งรีบใช้มือเปล่า แตะตัวผู้ประสบเหตุเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือนะคะ อย่าเพิ่งตกใจแล้วก็อย่าเพิ่งรีบใช้มือเปล่าแตะนะคะ เราเนี่ยจะต้องมีการป้องกันอันตรายสำหรับตัวเราเอง ซึ่งเป็นผู้ที่จะเข้าไปช่วยเหลือด้วยนะคะ ซึ่งเราจะต้องดำเนินการอย่างถูกวิธี ก็คือเราจะต้องมีการใช้วัสดุที่ปลอดภัยค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่น ผ้าแห้ง หรือว่าไม้แห้งเป็นต้นนะคะ ก็เราจะใช้ผ้าแห้ง หรือว่าไม้แห้งค่ะ ผลัก หรือว่าดันตัวผู้ประสบเหตุนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการเขี่ยสายไฟค่ะ ให้หลุดออกจากตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการช่วยเหลือที่ถูกต้องค่ะ ค่ะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ ก็เป็นสาระดีๆนะคะ ที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ และสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่มีข้อสงสัย หรือต้องการคำแนะนำนะคะ หรืออาจจะเป็นการติชมรายการค่ะ สามารถที่จะติดต่อนะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก เจ็ด สี่ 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 หรืออาจจะส่งคำถามนะคะ มาที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยนเรศวร อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก สามารถที่จะส่งข้อสงสัยนะคะ คำแนะนำหรือว่าติชมรายการมาได้เลยนะคะ และวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เวลาเดิม วันนี้ดิฉัน จุฑารัตน์ รักประสิทธิ์ ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ